พระเอกตัวท็อปลงละครพีเรียดฟอร์มยักษ์แห่งปี แต่ละสถานีจัดหนักจัดเต็มตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันเลยจริงๆ มีทั้งละครหลากหลายรสชาติ คู่พระนางเคมีใหม่ แต่ถ้าหากดูละครของพระเอกตัวท็อป เห็นได้ชัดว่าส่วนใหญ่จะเป็นละครพีเรียดฟอร์มยักษ์เกรดพรีเมียม ว่าแต่จะมีใครกันบ้างตามไปดูพร้อมกัน เริ่มต้นที่คนแรกโป๊ปธนวรรธน์กับละครพีเรียดที่ทุกคนรอคอย พรหมลิขิต ซึ่งเรื่องนี้หนุ่มโป๊ปพลิกบทบาทเล่นหลายคาแรคเตอร์ แถมกลับมาประกบกับคู่จิ้นอเจ้าเบลล่ารานี ฟันธงแฟนคลับไม่มีผิดหวัง อีกหนึ่งหนุ่มมาริโอ้ เมาเร่อหวนร่วมงานกับคิมเบอร์รี่อีกครั้งในละครเรื่องหมอหลวง หลังจับคู่สร้างความประทับใจมาแล้วในทองเอกหมอยาท่าฉลง คนต่อมาก็น่าสนใจ หนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ เมื่อถูกผู้กำกับมากฝีมือออฟพงษ์พัฒน์คว้าตัวลงละครเรื่องลายกินรี ประกบคู่นางเอกนอกจอและในจออย่างสาวยายาอุรัสยา และยังมีหนุ่มคมเข้มฌอห์น จินดาโชติกับสิเนหาสารี ละครที่ทำเอาพระเอกหนุ่มอินจนต้องเสียน้ำตา ประชันบทบาทใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเป็นครั้งแรก ปิดท้ายพระเอกวิกหมอชิต ไมค์ ภัทรเดช ในละคร เพตรานฤมิต ที่แค่เปิดโผมาก็ดีต่อใจแฟนๆ นอกจากจะเป็นละครเรื่องแรกยังมีข่าวลือโบกมือลาวิกหมอชิต ยังกลับมาร่วมงานกับคู่จิ้นมุกมุกดาอีกครั้งสมใจทัพกองเชียร์ ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ